สวัสดีครับ กลับมากับ SpeedDrifter ครับ กับช่อง APPVIEW.P ครับ ก็กลับมาลง rank กันครับผม ตอนนี้ก็จะใช้รถเอ่อรถ A ครับผมเป็น Celestial Warrior ครับผม ก็คือคันนี้ก็จะมีคุณสมบัติก็คือว่าเมื่อตกอันดับจากที่หนึ่งนะครับ ก็คือครั้งแรก Nitro และ Mini boost ครับผมก็จะบวก หกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็หากตกอันดับไปนานกว่า แปด วิ Power ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าครับ หลังจากขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับ เป็นเวลา สอง วิ สกิลตัวนี้ก็จะ สิ้นสุดลงทันทีครับผม สกิลตัวนี้ก็ค่อนข้างพิเศษครับ รถก็สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปลง rank กันเลยครับ แล้วก็ไปดูกันครับว่าสนามนี้จะ เข้า win อันดับที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับผม มาแล้วครับ เดี๋ยวขอเจอกันสนามที่อะไรเอ่ย เอ่อ Mermaid Island ครับ Mermaid Island ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสนามนี้จะ win win กันไหม จากสนามที่แล้วก็ win ไปเข้าไปที่หนึ่งครับ อันดับนี้สนามนี้ก็หวังว่าจะ เข้าที่หนึ่งครับผม ไม่ก็สอง สามก็แล้วแต่ขอให้ติดอันดับครับผม เนี่ยครับก็จะมีรถ ที่ใช้กันอยู่ก็มีรถสาย A ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็มี คันที่ใช้ร่วมเหมือนกับคันผมก็มีประมาณสองคันครับผม Celestial Warrior ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สนามนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ตอนนี้ก็โชว์กันรถแต่ละคันครับผม ปิดเปิดไฟแวบวับวับวับ มาแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง สตาร์ทไปครับผม ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สองอ้าวชนแล้วครับ มาถึงที่สองก็เปิดหัวจั่วชนเลยครับ ตกมาที่บ๊วยเนี่ยครับผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวยังไม่ห่างกันมาก เดี๋ยวเรา อ้าว ตอนนี้มาอยู่ที่สอง แบบมึนๆครับ สงสัยจะวิ่งออกทางลัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วครับ อยู่ที่สองครับ ก็ยังตามอยู่ครับ ตามที่หนึ่งอยู่ เข้าโค้งแล้วครับ ปืดไปครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วครับ ก็สนามนี้ก็ ไม่ค่อยคุ้นครับ ไม่ค่อยคุ้น เหมือน จะวิ่งอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีปลาหมึกด้วยครับผม นี่ครับ เป็นฟองอากาศเหมือนวิ่งใต้น้ำเลยครับผม อุ้ย ชนอีกแล้วครับ ชนด้านสกิด สกิดขอบสนามไปอีกแล้วครับ นี่ครับ แต่ก็ยังนำอยู่ครับ ยังนำอยู่ก็ที่สองก็ตามก้นมาครับ ยังเห็นชื่อแวบๆครับผม ที่สอง ก็ตอนนี้ก็ยังนำ ผมก็ยังนำอยู่ประมาณหนึ่งช่วงโค้งครับ หนึ่งช่วงโค้ง แล้วก็มีที่สองที่สามตามมากันอยู่ครับ ก็เห็นชื่อจากแผนที่นะครับ ก็ยังประมาณหนึ่งโค้งครับ หนึ่งโค้งน่าจะได้นะครับ เข้าแล้วครับผม ก็ไปตอนนี้อยู่เข้ารอบสองแล้วครับ วิ่งเข้ามารอบสองแล้วครับ ก็ยังนำอยู่ครับ ยังนำอยู่ครับรถกับ Celestial Warrior ครับ คันนี้ก็แจ่มจ้าบครับผมใช้กันยาวๆครับคันนี้ไปแล้วครับเออมีลมพายุครับนิดหน่อย เนี่ยครับไปแล้วครับยังนำอยู่ครับยังนำอยู่ ก็ประมาณหนึ่งโค้งครับดูจากแผนที่นะครับผม ที่สองก็ตามมาอยู่แลบๆครับ ก็ขับแบบสบายใจนิดนึงครับผมก็ยังยังยังเห็นชื่ออยู่ครับยังตามอยู่ ก็ถ้าสะกิดก็อาจจะโดนแซงได้ครับนะครับปลาหมึกครับปลาหมึก ก็เหมือนวิ่งอยู่ใต้น้ำครับผมไปครับ ก็ยังนำอยู่ครับนำอยู่นำอยู่ยาวๆครับ นำอยู่ไม่แน่ใจจะม้วนเดียวจบไหม แต่หวังว่าจะม้วนเดียวจบนะครับผม ไปครับปืดมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับหายไปแล้วครับแผนที่จากแผนที่ที่สองหายไปแล้วครับ อย่างนี้ก็สบายใจได้ครับ ถ้าไม่ที่หนึ่งก็ เลิกเล่นครับเกมนี้ <laughs> ไปครับตอนนี้ยังนำอยู่ครับนำอยู่เข้าไปแล้วครับ finish finish ครับผมเรียบร้อยครับที่หนึ่ง สนามนี้win win กันอีกรอบครับผมสถิติก็สองนาทียี่สิบสามครับเป็นสถิติใหม่ด้วยครับผม แล้วก็ กับผลงานรถคันนี้ Celestial Warrior นะครับเดี๋ยวเราไปดู แต้มกันครับดูคะแนนกัน นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ rank สามสิบแปดนะครับ rank สามสิบแปด ก็เนี่ยครับคะแนนสนามก็บวกสามสิบเก้าครับคะแนน rank ก็บวกสองร้อยหก แล้วก็เหรียญก็บวกยี่สิบสี่ไปครับผม ก็เนี่ยครับ เวลาก็สองนาทียี่สิบสามแล้วก็หยุดไปสองหนนะครับ drift ไปสามสิบครับผมทันเดอร์ก็ไปสามสิบเก้า อันดับอันดับสองก็ drift ไปสี่สิบสามครับ แล้วก็หยุดไปหนึ่งหนครับผม ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ